ข้อที่สามนะคะ รูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมีมุมสองมุมที่มีขนาด สามสิบหก องศา และสองพายส่วนสามเรเดียนนะคะ จงหาขนาดของมุมที่เหลือในหน่วยเรเดียนนะคะ มุมภายในรูปสามเหลี่ยมนะคะ จะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการเราก็จะนำ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วยมุมที่โจทย์กำหนดมาให้ทั้งสองมุมนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะหาสองพายส่วนสามนะเรเดียนนะคะว่ามีขนาดเท่ากับกี่องศานะคะ เราก็จะได้เนื่องจาก มุมที่มีขนาดสองพายส่วนสามเรเดียน มีขนาดเท่ากับ สอง คูณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ก็จะได้ สามร้อยหกสิบ นะคะ สามร้อยหกสิบ หารด้วย สาม ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ขนาดของมุมที่เหลือ มีขนาดก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ลบด้วย สองมุมที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ซึ่งก็คือ สามสิบหก องศาบวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลบด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบหก องศานะคะ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ องศานะคะ ทีนี้โจทย์ถามว่าจงหาขนาดของมุมที่เหลือในหน่วยเรเดียนนะคะ เพราะนั้นเราก็จะเปลี่ยน ยี่สิบสี่ องศาให้เป็นเรเดียนนะคะ เราก็จะได้ เนื่องจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เท่ากับพายเรเดียนนะคะ ดังนั้น ยี่สิบสี่ องศา เท่ากับ ยี่สิบสี่ คูณด้วยพายส่วนด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ก็จะเท่ากับ เราก็จะตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำนะคะ สิบสอง สอง เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ สิบสอง หนึ่ง เป็น สิบสอง เหลือ หก นะคะ สิบสอง ห้า หกสิบ นะคะ เพราะนั้นก็จะได้ สอง พายส่วน สิบห้า เรเดียน อ่ะ ดังนั้น ขนาดของมุมที่เหลือ มีขนาดเท่ากับ สอง พายส่วน สิบห้า เรเดียนนะคะ